ค่ะ พอดีทางโรงเรียนห้วยปลาไหลเขาเข้าร่วมกับโครงการสองร้อยมื้อ พอดีได้โควต้าทางโรงเรียน และโครงการสองร้อยมื้อเลยคัดมาให้เด็กสองคนนี้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาทำให้จริงอะค่ะ เสนอโครงการอยากเลี้ยงหมู โครงการเริ่มดำเนินงานไปเรื่อยๆ คราวนี้เขาก็มีเขาก็มาเดินเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องจิปาถะทั้งหมดเสร็จแล้วเขาก็เอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาลงให้อะค่ะ แล้วเราก็จะขยายพันธุ์เพื่อจะได้ลูกมาแล้วก็จะได้บริหารจัดการขายลูกเอามาเลี้ยงดูพวกเด็กๆอะค่ะ
ตั้งแต่ร่วมโครงการมาเนี่ยแล้วที่ปรึกษาผมว่าจะเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรเนี่ยได้ต่อยอดไปถึงไหนแล้วบ้างเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ต่อยอดไปก็คือซื้อเอาปลามาเลี้ยง ปลาดุกมาเลี้ยง ปลาหมอมาเลี้ยง และตอนนี้กำลังจะเพาะเพาะลูกอึ่งอะค่ะ
อ๋ออึ่งอึ่งอึ่งธรรมชาตินี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อึ่งธรรมชาติอะค่ะ อึ่งโปกอะค่ะ
อ่ะโอเคพาไปดูหน่อยสิ
โอเคค่ะ
อันนี้บอกอะไรครับปะเลาะ
อันนี้บอกปลาดุกค่ะ อันนี้บอกปลาหมอค่ะ
อ๋อ หมอพันธุ์อะไรเนี่ย
ปลาหมอชุมพรค่ะ
อ๋อโอ้ตัวใหญ่แล้วนี่
ตัวใหญ่แล้วค่ะ ปิ้งปิ้งไปหลายรอบแล้วค่ะ
<laughs>
อันนี้อึ่งค่ะ นกกำลังไข่เต็มเลย
อืม เรื่องอาหารนี่เราให้อะไรเขากินนะครับ
ก็อาหารก็จะเป็นปวกนะ
ปวก
ครับกินแต่ปวกอย่างเดียวแค่ไอ้เวลาไอ้แม่อึ่ง
อืม
ติดไฟแล้วก็ให้แมลง
อ๋อติดไฟล่อแมลงมาให้เขากินแมลง
ครับ ครับ
โอ้ปะโถอันนี้เขาเรียกอึ่งอะไรครับลุง
อึ่งพร้าวหรืออึ่งปากขวด
อันนี้ไปหาจับมาจากไหนนะครับ
ก็แถวนาแถวแถวข้างๆบ้าน
อืมปีหนึ่งนี่มันออกกี่ครั้งเนะครับ
ก็ยังไม่ได้อันนี้นะแต่ว่าเขาว่าทำที่ดูใน YouTube เขาบอกว่ามันจะออกได้สองครั้งปีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าต้องใช้ฝนเทียม
จะใช้ผลเทียม
ใช้เสียงครับ
ถ้าเป็นธรรมชาตินี่คือ
แต่ธรรมชาติปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับผม
อ่ะก็นอกจากการเลี้ยงหมูที่ได้มาจากโครงการสองร้อยมื้อเนี่ยแล้วก็เห็นเริ่มมีการต่อยอดเนี่ยยังไงบ้างครับปะเลาะ
ก็พอได้โครงการสองร้อยมื้อมาเสร็จปุ๊บ คราวนี้พอได้ ทุนได้กำไรขึ้นมากำไรเพิ่มพูนขึ้นมาเราก็ เออใช้ความคิดว่าเดี๋ยวจะ ทำยังไงถึงจะให้เด็กๆมีกิจกรรมตรงนั้นด้วยแล้วก็ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยก็คือ เลี้ยงปลาเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกระชังบกเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงซื้อกระชังบกมาเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ปลาหมอ เพื่อลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในในครัวเรือนแล้วก็ คิดต่อยอดอีกอย่างก็คือว่า ช่วงนี้อึ่งมันออกก็เลยว่าจะ ต่อยอดโดยการที่ว่าเอาอึ่งเนี่ย มาให้ปล่อยไข่แล้วก็จะลองทดลองเลี้ยงดูอะค่ะ
ปลอฝากอะไรถึงโครงการหน่อยครับ ว่าได้เข้าร่วมแล้วรู้สึกแบบไหนยังไงครับ
ค่ะไพเราะ และเด็กๆ <laughs> ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ว่า ให้โอกาสและให้แบบ เราได้ร่วมโครงการตรงจุดนี้อะค่ะเพราะว่าเด็กๆทุกคนก็จะได้มี ส่วนร่วมตรงนั้นด้วยอะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนักปั่น ที่หาเงินทุนมาให้ผมเลี้ยงหมูครับ
โอเคต่อแล้วเจอกัน <laughs>